สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ หลังจากที่เกิดดราม่าเยอะแยะมากมายนะครับ ในส่วนของบอสบิ๊กครับพี่น้องนะครับ ที่พาลูกมาอยู่บ้านมาเที่ยวครับพี่น้องนะครับ ได้ 2-3 มื้อครับพี่น้องนะครับ เกิดเหตุการณ์นี่ดราม่าเยอะมากครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าล่าสุดบอสบิ๊กก่อนหน้านี้นะครับ ก็ได้พาน้องเนี่ยไปตรวจอยู่โรงพยาบาลครับพี่น้อง หมอก็ให้ผ่าตัดในส่วนของโพรงจมูกนะครับพี่น้อง นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านนะครับ ก็เป็นห่วงนะครับ แล้วก็คอมเมนต์เยอะมากนะครับ ในส่วนของ FC ครับพี่น้อง แต่ว่าก็มี FC บางฝั่งครับพี่น้องนะครับ ไม่พอใจนะครับ แล้วก็แซะบอสบิ๊กแบบซี้ครับพี่น้องนะครับ ก็มีเพจดังเพจหนึ่งครับพี่น้อง ก็คือเพจเสือกผ่านสื่อนะครับ ลาวก็โพสต์แบบซี้นะครับ ลาวก็โพสต์บอกว่า เด็กน้อยเด็กเล็กบางครั้งการเอาไปนั่งในผับในบาร์ มันก็ไม่ควรนะ โดนแอร์เย็นๆ โดนควันบุหรี่ก็แพ้ง่าย รำไม่ดีโทษปี่โทษขลุ่ย ซั่นพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ เอาง่ายๆก็คือว่าบอสบิ๊กกับพี่น้องนะครับ ว่าเอาน้อง เอาลูกเนี่ยไปฟินคลับครับพี่น้องนะครับ ในส่วนของบาร์โฮสนะครับ แล้วก็ทำให้น้องเนี่ยหายใจบ่สะดวก หายใจผิดปกติซั่นพี่น้อง ป๊าดพี่น้องนะครับ หลังจากที่เพจนี้นะครับ เพิ่นโพสต์แบบซี้ก็มี FC นะครับ ทั้งฝั่งนั้นนะครับ เข้าไปโหมโรงนำครับพี่น้องนะครับ ดราม่าเยอะมากนะครับ บางคนก็เชื่อ บางคนก็บ่เชื่อนะครับ พี่น้องนะครับ แต่ว่าล่าสุดครับพี่น้อง ลาวลบโพสต์ออกแล้วครับพี่น้องนะครับ เพจเสือกผ่านสื่อนะครับ หลังจากที่โพสต์แบบนี้นะครับ เพราะว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตายครับพี่น้องนะครับ เพราะหยังติ เพราะว่าบาร์โฮสของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยบ่ได้ให้สูบบุหรี่ครับพี่น้องนะครับ ก็คือโนบุหรี่นะครับ ใครสูบบุหรี่เนี่ยไม่ได้ครับพี่น้องนะครับ ข้างในเนี่ยห้ามสูบบุหรี่เด็ดขาดครับพี่น้องนะครับ แล้วก็เด็กน้อยเนี่ย แม่เขาก็บอกแล้วนะครับ ว่ามีปัญหาในส่วนของการหายใจน่ะนานแล้วนะครับ พี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ แล้วก็บ่เกี่ยวกับที่บอสบิ๊กพาลูกเนี่ยไปฟินคลับ ไม่เกี่ยวเลยครับพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นครับ พอรู้ความจริงนะครับ เพจนี้ก็เลยลบโพสต์นี้ออกไปครับพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับ ทำให้ FC ของบอสบิ๊กเนี่ย บางคนก็ขำนะครับ บางคนก็บอกว่าอย่าจื่อนะครับ จะโพสต์อะไรต้องศึกษาข้อมูลก่อนนะครับพี่น้อง บางคนก็บอกว่าเสือกสมชื่อนะครับพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ FC นะครับของบอสบิ๊กเนี่ยก็ฟาดเดือด สุดท้ายแล้วก็ลบออกแล้วครับ แล้วก็เพจสบายดีทูเดย์นะครับ เพิ่นก็เอาข้อความของเพจฝั่งนั้นนะครับมาลงครับพี่น้องนะ FC บอสบิ๊กก็เข้าไปฟาดกลับเยอะมากนะครับ บางคนก็บอกว่า อยากโพสต์อยากแซะแต่ไม่มีข้อมูลนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าอายจังเลย โพสต์ด่าเขาแต่ไม่มีข้อมูล สุดท้ายลบ ซั่นพี่น้อง ป๊าดนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ การโพสต์หยังเนี่ยต้องศึกษาข้อมูลก่อนพี่น้องนะครับ บ่แม่นว่าอยากโพสต์ก็โพสต์นะครับ อยากโทษก็โทษผู้นั้นผู้นี้นะครับ พอรู้ความจริงแล้วก็ลบโพสต์ออกครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ เกิดหยังขึ้นครับ เอ้า หนุ่มอ๋องได้ข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ